สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoCraze Garage ช่องที่นำเสนอข่าวสารรีวิวและรายละเอียดรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Mitsubishi Pajero Sport SUV ปี สองพันยี่สิบหก รถอเนกประสงค์ขนาดกลางที่มาพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยวและเทคโนโลยีล้ำสมัย รถรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการผจญภัยนอกถนน ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่แข็งแกร่ง สปอร์ตและทันสมัย Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์และไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เส้นสายตัวถังมีความลื่นไหลและเข้ากับกระจังหน้าขนาดใหญ่ทำให้รถดูมั่นคงและดุดัน มิติของตัวรถกว้างขวางให้ความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ภายในห้องโดยสารใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังแบบพรีเมียมพร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนด้านหน้าและหลัง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางคอนโซลรองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพสูงให้เสียงคมชัดและสมจริง นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางในตัวเพื่อความสะดวกในการเดินทางยาวไกล ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากมาพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control และระบบเตือนมุมอับสายตาระบบกล้องรอบคันช่วยให้การถอยและจอดรถง่ายขึ้น รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ระบบขับเคลื่อนของ Pajero Sport รุ่นใหม่ยังปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สองจุดสี่ ลิตรที่ให้กำลังแรงม้าและแรงบิดสูง พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำให้การเร่งและการขับขี่ราบรื่น แม้บนเส้นทางท้าทายระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการลุยทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทางโคลนหรือเส้นทางลูกรังระบบช่วงล่างอิสระด้านหน้าและด้านหลังทำงานร่วมกับระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่ครบครัน เช่นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มกด ระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางและปรับเพิ่มได้ตามต้องการ เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล ดีไซน์ภายในเน้นความทันสมัยและสะดวกสบาย เช่นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมระบบมัลติมีเดีย และหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล ขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นไปอย่างง่ายดายและปลอดภัย สำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัย Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจการออกแบบทั้งภายนอกและภายในตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่ทุกประเภท ทั้งการใช้งานประจำวันและการท่องเที่ยวต่างจังหวัด ฟีเจอร์ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้ช่วยให้การขับขี่สะดวกและสนุกยิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อรับข่าวสารและรีวิวรถใหม่ล่าสุดก่อนใคร แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ